สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านมอญหรือว่าหมู่บ้านน้ำใส จังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งนั่นเองนะคะทริปนี้ค่ะเราก็ไปกับที่บ้านนะคะ ไปกับครอบครัวนะคะ ก็นี่คือภาพระหว่างทาง ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าหมู่บ้านมอญนะคะ เราจะต้องนั่งรถกระบะของทางหมู่บ้านเข้าไปนะคะ ก็ส่วนตรงนี้ก็จะฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ และนี่ก็ถึงจุดที่เราจะต้องจอดนะคะ เพื่อที่จะลงแล้วก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ นี่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเราจะต้องมานั่งซาเล้งเข้าไปยังหมู่บ้านมอญนะคะ บรรยากาศก็ดีอย่างที่เห็นเลย ลมโชยตลอดทางค่ะ เพราะว่าเขาขับกันแบบซิ่งมากๆ แต่ก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ตกคนละ 10 บาทนะคะ ก็อยากจะบอกว่านั่งเถอะค่ะ เพราะว่ามันไกลมากเลยจากจุดที่เราจอดรถและก็จะต้องเดินเข้าไปยังตัวหมู่บ้านมอญนะคะ ตรงนี้ก็จะไกลแนะนำให้นั่งนะ สนุกมากเลยอยากให้เพื่อนๆได้ลองนั่งกันนะคะ นี่ก็ใกล้ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็บรรยากาศข้างทางก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย นี่เรามาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แนะนำให้มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาค่ะ และเราก็ถึงแล้วนี่คือหมู่บ้านมอญน้ำใสนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือหมู่บ้านน้ำใสนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะมีร้านรวงมาตั้งขายอาหารนะคะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาบ้างพอปะปายนะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่อากาศดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองมา เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ มาช่วยกันกระจายรายได้เนอะ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยอยู่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีเองค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอีกโซนหนึ่งนะคะ เดินลงไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอธารน้ำไหลนะคะ เดินตรงไปตรงโซนนี้เรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอธารน้ำตกค่ะ แต่ว่าช่วงที่เรามาน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ก็น้ำไม่ได้แห้งนะคะ แล้วก็น้ำใสมาก น้ำเย็นมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของชาวบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาเลือกดูกระเป๋าแฮนด์เมดกันค่ะ อันนี้นะคะ คุณพ่อกำลังจะลองขนมจีนนะคะ คือเขาเรียกว่าขนมจีนหยวกกล้วยนะคะ เป็นอาหารของชาวมอญนะคะ หรือว่าชาวรามัญนั่นเองค่ะ ก็รสชาติก็จะเค็มๆ มันๆ เปรี้ยวๆ นิดนึงนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ 20 บาทค่ะ เขาตักให้เยอะมากๆเลย ลองมาทานกันดูนะคะ ถ้ามาถึงเราไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงนะคะ หลังจากออกมาจากหมู่บ้านมอญนะคะ ตรงนี้เราก็มาต่อกันที่ไร่องุ่นภูผา จังหวัดราชบุรี ขอโทษค่ะ อำเภอสวนผึ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในไร่องุ่นนะคะ ที่นี่จะบอกว่าพายองุ่นแล้วก็น้ำองุ่นของคุณลุงคุณป้าเจ้าของสวนคือรสชาติดีอร่อยมากๆ ราคาไม่แพง บรรยากาศดี แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมากันดูนะคะ